ผู้ช่วยสามี บางคนบอกว่า โอ้ยวัฒนธรรมสมัยใหม่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องกลายเป็นผู้นำ โอ้ยให้ผู้หญิงเป็นผู้ช่วยอ่ะผู้หญิงอ่ะจะถูกด้อยค่าหรือเปล่า เอ้ยอย่างนี้พระเจ้าจะเสื่อมเสียหรือเปล่า เอ้ยอย่างเงี้ยเป็นผู้ช่วยเนี่ยมันจะด้อยค่าเราหรือเปล่า พี่น้องรู้ไหมว่าคำว่าช่วยนี้เป็นคำเดียวกันกับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะ เอ้าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยอย่างนี้ พระวิญญาณเป็นผู้ช่วยอย่างนี้พระองค์ก็เสื่อมเสียสิ แต่พี่น้องรู้ไหมว่าผู้หญิงมีพลังในการสนับสนุนความฝันของสามีให้สำเร็จได้ ความสำเร็จของสามีของท่านขึ้นกับท่าน เขาเป็นอะไรก็ได้ที่ท่านอยากให้เขาเป็น ภรรยาผมเมื่อก่อนนี้ผมเจอแรกๆนะครับก่อนจะแต่งงานเนี่ยผมเรียกเธอว่าองค์หญิง พี่น้องเราเรียกภรรยาว่าเจ้าหญิงได้แต่อย่าไปเรียกว่าไฮเฮาหญิงพัฒนาเป็นพระมเหสีแล้วองค์พัฒนาเป็นพระพันปีเราไม่ต้องพัฒนาเป็นพระพันปีเห็นไหมครับครับ ท่านสามารถสนับสนุนการงานของสามีท่านให้สำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์นี่แหละความสามารถของผู้หญิง